เราจะมาเสนอโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะจ๊ะ วันนี้จ้า วันนี้เป็นวันอังคารนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเสนอโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านก่อน
เรา
โปรโมชั่นพรุ่งนี้ว้าวมากเลย เราจะทำตัวนี้ค่ะ
บี ซี คิว เท็น ค่ะ
อืม บี ซี คิว เท็น ดียังไงคะพี่นิด
อ่าจะช่วยประสานแกนเส้นผมค่ะสำหรับผมคนที่ทำสียืดจัดสีผมอะไรแบบนี้ค่ะจะช่วยบำรุงช่วยซ่อมแซมอืม
ค่ะ บี ซี คิว เท็น จะช่วยในเรื่องของการลดอาการขาดเปราะบางของเส้นผมนะคะ บี ซี คิว เท็น จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเส้นผมของเรานะคะ ให้แข็งแรงสังเกตได้ว่าคนที่ไม่ค่อยจะทำทรีทเมนต์ไม่ค่อยจะมีเวลาหมักผมให้ตัวเองนะคะ แนะนำนะคะ พรุ่งนี้เราจัดโปรโมชั่นให้แล้ว สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้พรุ่งนี้ดีมากๆ อยากสวยอยากประหยัดเวลาอยากผมสวยอยากผมเงาฟุ้งฟิ้งได้ทั้งวันนะคะ พรุ่งนี้วันพุธเราจะจัดโปรโมชั่น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้กับทุกท่านนะคะ แค่หาเวลามาแล้วก็เช็คตารางคิวนะคะเพจของร้าน Classic Hairstyle แล้วก็โทรเข้ามาหรือ inbox เข้ามาจองได้ ถ้าเกิด inbox เข้ามาแล้วช่างยังไม่ตอบแสดงว่าช่างติดลูกค้านะจ๊ะ
รบกวนโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
อ่า โอเค ถ้ายังไงเราฝากนะคะ บี ซี บี ซี คิว เท็น นะคะ ในวันพรุ่งนี้วันพุธ เราจะจัดราคาโปรโมชั่นอยู่ที่
สามร้อยเก้าสิบเก้า
สามร้อยเก้าสิบเก้าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
โอเค เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผมนะคะ สัมผัสผมตัวเองได้เลยในวันนี้ ผมเรามีอาการชี้ฟู มีอาการอ่อนแอนะคะ เข้ามาทำได้ พรุ่งนี้เราทำโปรโมชั่นให้แล้ว สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าลืมนะ โทรเข้ามา inbox เข้ามา